วันนี้จะมาต่อเรื่องราวของหลวงกาลมัยนฤมิต ที่ ราชกิจจานุเบกษาได้บันทึกข้อความ เอาไว้ในเล่มที่เก้า เกี่ยวกับ กรมช่างปั้นขวา ท่านเจ้ากรมก็คือหลวงกาลมัยนฤมิต และยังมี กรมอีกหลายกรมที่ผมเรียงลำดับ ให้ท่าน เนื่องจากสายตาผมไม่ค่อยดี ผมเพิ่งไปผ่าตัดตามา ให้ท่านดูว่ามันมีกรมอะไรบ้าง ทีนี้ แล้วถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไร เอกสารฉบับนี้ระบุว่า กรมช่างปั้นขวาคือ ท่านเจ้ากรมคือหลวงกาลมัยนฤมิต จะมีประวัติตอนหนึ่งว่า องค์พระพุทธเจ้าหลวง ได้ เสด็จประพาสไปที่ พระราชวังบางปะอิน ในรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงกับปีพศสองสี่สามห้า เอกสารฉบับนี้จะระบุว่า รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันเวลา แล้วก็จะมี ระบุข้อความตรงวงกลมว่าหลวงกาลมัยนฤมิต ซึ่ง รัชกาลที่ห้าทรง ประพาส พระราชวังบางปะอินโดยมีข้าราชการในกรมต่างๆติดตามไป คงจะจำนวนมากพอควรเพื่อจะไปปฏิสังขรณ์ สถาน ที่ประวัติศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าหลวงเรา คงจะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาจึง ได้มีการนำช่างต่างๆตามเสด็จไปด้วย ซึ่งก็มีระบุในราชกิจจานุเบกษาเล่มเก้านี้ ผมคงจะ ไปหาข้อมูลที่เป็นไทม์ไลน์ที่แน่นอน ที่ หลวงกาลมัยมีรายละเอียดใน สถานที่ราชการต่างๆในกรุงเทพ ผมจะหาข้อมูลแล้วนำมาผนวกกับตอนนี้ เอกสารชุดนี้ คุณเอกแม่สาย ได้ค้นหา มาให้กับผม ในฐานะเป็นกัลยาณมิตรกัน เขา หาข้อมูลมาให้ผมมาได้ลง เรื่องราวของหลวงกาลมัยนฤมิตในเบื้องต้นเพราะว่า เขาสนใจ ที่เป็นประวัติศาสตร์ที่อาจารย์สมพงษ์ได้ ลงคลิปในช่วงที่ผมได้ไป พบท่าน และ ได้มีการกล่าวถึงประวัติของปู่เหลี่ยม ซึ่งก็เป็นเจ้าคุณปู่ของอาจารย์สมพงษ์วินิต ซึ่งอาจารย์สมพงษ์มีตัวตนนะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วยังมีชีวิตอยู่ตัวเป็นๆ แต่มีบุคคลหลายคนที่ดูประวัติศาสตร์เรื่องที่อาจารย์สมพงษ์ได้เล่า แล้วเกิดปรามาสมาหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว ปรามาสว่าเป็นหลวงกะละมัง เป็นหลวงกะละแม และยังปรามาสอะไรอีกหลายต่อหลายหลายอย่าง ซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่รู้ว่าในสังคมแล้วจะระบุว่าเป็นชนชั้นไหนดี แต่ถ้าสำหรับผม ผมคิดว่าพวกนี้ถ้าอยู่ในสังคม ผมขอบอกว่าเป็นคนที่ขาดการศึกษาโดยสิ้นเชิง เพราะแทนที่จะสนใจว่ามีบุคคลมาเล่าประวัติศาสตร์ตัวเป็นๆให้ฟัง ซึ่งไม่เหมือนกับนิยายน้ำเน่า เล่าสู่กันฟังตั้งหลายเรื่องเกี่ยวกับสมเด็จพุทธาจารย์โตของเรา และพวกนี้ก็นำมาบริโภคยึดติดเป็นความรู้ของตัวเอง แล้วแบ่งเป็นก๊กก๊กเหล่าเหล่าเป็นลัทธิ แต่ละคนก็รู้เรื่องกันคนละอย่าง แล้วหลวงปู่แบ่งภาคแบ่งร่างได้หรือ แต่ละคนปัญญานิ่มขนาดนั้นเลยหรือ ว่าเรื่องราวของหลวงปู่นั้นมีตั้งหลายทรงหลายแนว หลวงปู่มีรูปเดียว แต่ทุกคนไปเล่ากันคนละแนว แล้วยึดติดว่าของตัวเองนั้นเป็นเรื่องจริง สรุปแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือลัทธิที่จะเชื่อมจิตของคนในกลุ่มหรือ เอฟ ซี ของตัวเอง ให้หลงยึดติดตามหัวหน้าลัทธิ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ทำไมกลุ่มคนพวกนี้ถึงได้ปัญญาล้มเหลว หรือนุ่มนิ่มปัญญาอ่อนกันขนาดนั้น